สวัสดีค่ะ พวกเรา กลุ่มการเกิดผลกระทบของไฟป่าค่ะ มีสมาชิกดังนี้ หนึ่ง ดิฉันนายสราวุฒิดีหลีค่ะ
สอง ดิฉันนางสาวอนงนาถ แสงแพงดีค่ะ
สาม ดิฉันนางสาวณัฐนิชา ดีหลีค่ะ
สี่ ดิฉันนางสาวสุภนิดา ปลัดศรีช่วยค่ะ
และดิฉันนางสาวกนกพร อุดมลาภค่ะ
อันตรายของไฟป่าส่งผลกระทบต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมอย่างไร ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากไฟป่า ได้แก่การดำรงชีวิตของมนุษย์ ทำให้เกิดวิสัยทัศน์ที่ไม่ดี เป็นอุปสรรคต่อการคมนาคม เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ทำให้เกิดโรคทางเดินหายใจและส่งผลกระทบต่อทางร่างกายและจิตใจค่ะ ต้นไม้นอกจากจะได้รับอันตรายและถูกทำลายโดยตรง ยังส่งผลกระทบให้เกิดโรคทางเดินหายใจ และสัตว์บางชนิด มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ
สังคมพืชเปลี่ยนแปลง พืชบางชนิดหายไป มีพืชใหม่มาทดแทน เช่น บริเวณที่ถูกไฟไหม้ซ้ำๆหลาย ๆ ครั้ง มีหญ้าคาขึ้นหนาแน่น โครงสร้างของป่าเปลี่ยนแปลง เช่น ไฟป่าจะเป็นตัวจัดชั้นอายุของลูกไม้ให้กระจัดกระจายอย่างมีระเบียบ
สัตว์ป่าลดลง มีการอพยพของสัตว์ป่า รวมทั้งทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยและที่หลบภัย มีคุณสมบัติของดินเปลี่ยนแปลงทั้งด้านฟิสิกส์เคมีชีวะ เช่น ดินมีอุณหภูมิสูงขึ้น ความชื้นลดลง อินทรีย์วัตถุและจุลินทรีย์ในดินเปลี่ยนแปลงความสามารถในการดูดซึมของดินลดลง
ภูมิอากาศท้องถิ่นเปลี่ยนแปลง เช่น อุณหภูมิสูงสุดต่ำสุด การหมุนเวียนของอากาศ ความชื้นในอากาศ เป็นต้น รวมทั้งองค์ประกอบของการเปลี่ยนแปลงของอากาศเปลี่ยนเปลี่ยนไป เช่น คาร์บอนมอนอกไซด์ ไฮโดรคาร์บอน เขม่าและควันไฟเพิ่มขึ้น ส่งผลเสียต่อร่างกายมนุษย์ สูญเสียทัศนียภาพที่สวยงาม ซึ่งส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวค่ะ
แหล่งน้ำถูกทำลาย คุณภาพของน้ำเปลี่ยนแปลง เนื่องจากเถ้าถ่านค่ะ